วันนี้ผมจะพามาสร้างโรงรถติดทะเลสุดหรูแล้วก็ห้องสุดหรูห้องใต้ดินแล้วก็มีโรงหนังส่วนตัวด้วยนะท่านผู้ชมเว้ยเออแล้วก็มีลิฟต์รถด้วยเห็นไหมโคตรเท่เลยแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวลำโคตรใหญ่โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเราจะหมดเงินเยอะขนาดไหนกันไป สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมวัยรุ่นสร้างบ้านเรามาเริ่มสร้างกันได้นะครับผมนะ Mega Mansion Tycoon ของเราโอเคผมขออนุญาตเก็บเงินก่อนโอเคก่อนอื่นผมจะบอกนะก่อนที่จะมาสร้างบ้านหลังนี้ได้นะเว้ย ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเป็นมือใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อน ให้ท่านผู้ชมสร้างมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะตั้งแต่ Mega Mansion นะท่านผู้ชม บ้านหลังแรกหลังที่สองก็คือ beach house บ้านริมทะเลแล้วก็เพนท์เฮาส์ ประมาณนั้นสร้างมาให้ถึงหลังที่สี่ประมาณนั้นท่านผู้ชมจะสร้างได้หลังที่สี่หลังนี้แล้วก็จะต่อเติมที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ได้ที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ประมาณนั้นเออวันนี้ผมจะพามาสร้างเพิ่มเติมนะตอนนี้ Tropical ผมมี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ Tropical House ก็คือ คฤหาสน์ โคตรใหญ่เลยริมน้ำโอเค ก็จะประมาณนี้ค่อนข้างใช้เงินเยอะนะท่านผู้ชมในเกมนี้ตอนนี้ผมมี หนึ่งพัน เอ็ม ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมจะสร้างต่อไปนี้มันจะพอหรือเปล่านะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างกันเลยนะครับผมนะประมาณนั้นถ้าใครเพิ่งเข้ามาก็ ไม่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้อยากเล่นก็ลองไปเล่นได้นะผมเอาลิงก์ไว้ใต้คลิป ประมาณนั้นนี่เหรอจุดเริ่มนะผู้ชมสองล้านเจ็ดเลยเหรอก็ถือว่า เยอะนะ สำหรับมือใหม่ ตอนนี้เงินผมก็เก็บมาประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะผู้ชม ถ้าไม่พอเนี่ยก็ ก็ต้องพอละ <laughs> ใช่ไหม อันนี้เราก็สร้างไว้เลยเอาเขาเลี่ยมเอาเขาเลี่ยมเลี้ยงปลาอู้ผมชอบมากเลย โคตรสวย อันนี้อะไร กำแพง จะต่อไปไหนวะ ดูเยอะนะเนี่ยท่านผู้ชม มันสร้างแบบชิวๆไปนะท่านผู้ชมนะภาพศิลปะอะไรวะ เฮ้ยภาพนี้มันดูเท่นะเนี่ย โอเคสร้างไปรูปศิลปะอะไรต่างๆเอาไปทีละโซนแล้วกันนะผู้ชมไม่รีบใช่ปะ เออกำลังจะดูเป็นหน้าเป็นตาแล้วนะ จัดไปโซฟาทีวี ทีวีจอยักษ์ อู้ ตู้ปลาเราถึงนี่เลยเหรอเอาเขาเลี่ยมเรา มีลิฟต์ด้วยเหรอท่านผู้ชมมีลิฟต์ขึ้นไปด้วยว้าวว้าวว้าว
Wow.
โอเคเดี๋ยวค่อย อันนี้สร้างไปก่อน นี่เสื้อนักบอลนี่ว่า ประตูอันนี้ห้องอะไรวะ จะบอกนะห้องแต่งตัว ใช่ปะเนี่ย ห้องอะไรวะ อย่าบอกนะห้องครัว หรือห้องบาร์อะไรปะวะ ห้องแต่งตัว ไม่ใช่ห้องเก็บเก็บบาร์ใช่เก็บบาร์บ้าอะไร ไปเก็บพวกเครื่องดื่มอะไรต่างๆเออ โอ้อยู่ห้องใต้ดินเลยเก็บของดีนะเนี่ย ไอเป็นเสื้อนักฟุตบอลหรือเปล่า อันนี้อะไรกำแพง เอาไม่ติดตั้งอ่ะ โอเคติดตั้งไปละ ภาพศิลปะ เฮ้ยบาสเกตบอลนี่หว่าอันนี้เป็นไม้เบสบอล แล้วก็ไม้กอล์ฟ โอเค จัดไป อันนี้เป็นเครื่องดื่มอะไรต่างๆน่าจะเป็นบาร์นะท่านผู้ชมบาร์ใต้ดินไงที่นั่งที่นั่งไปเรื่อยๆเออ ตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งร้อย เอ็ม จัดไป บอกเลยของสร้างแพงมากเลยอันนี้ต้นไม้ ต้นไม้มีสองทาง เปิดทีวีดูทีวีหน่อย ฉันจะเปิดทีวี ดูรายการ Roblox <laughs> นี่ไงรายการ Roblox โอเคแล้วก็จัดไปโอ้โหทำไมมันเยอะจังเนี่ย มีโต๊ะพูลด้วยนะผู้ชมโอเคติดตั้งหลอดไฟไป อืม จัดไปภาพศิลปงศิลปะ อะไรเนี่ยนวม <laughs> เฮ้ยฉันไปต่อยมวยตอนไหนอันนี้เป็นลูกบอล ลูกบอลลูกบอล โอเค อะไรอีกวะติดตั้งหลอดไฟโอ้ฉันจะมีบ้านใต้ดินโคตรเท่เลย ว้าวว้าวโอเคติดตั้งไปให้หมด อืม โอ้อันนี้ผมขอเดินเหยียบไปเลยแล้วกันนะผู้ชม <laughs> ใช่ไหม เอ้ยมีโต๊ะเก้าอี้อู้เก้าอี้แบบเท่เลยดูดินั่งชิวๆใช่ปะ โคตรชิลเลยอันนี้อะไร อ๋อนี่เป็นโซฟาอีกที่หนึ่งเหรอ โอ้โหมันจะใหญ่เกินไปละ เฮ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ยอย่าบอกนะที่เล่นโบลิ่งเหรอ ใช่ปะเนี่ย นั่งไงว่าละ <laughs> ใช่จริงๆด้วย เล่นโบลิ่งนะผู้ชมมันเล่นได้ปะวะถ้าในแมปนี้เล่นได้น่าจะโคตรเท่เลยนะ โอ้โห โคตรสวยเลย ถ้าเล่นได้นี่ดีมากเลยนะมันเล่นไม่ได้วะ อุ้ยด้านนั้นมีอะไรอีกนะผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวผมขอเอาโซนนี้ก่อนแล้วกัน ยังเหลืออีกเยอะว่ะ อันนี้แค่การเริ่มต้นนะอันนี้ตุ๊กตาหมีตัวโคตรใหญ่เลย อันนี้เป็นอะไรวะกำแพงติดตั้งต้นมงต้นไม้ภาพศิลปะรู้สึกว่าภาพศิลปะในบ้านเราจะโคตรเยอะเลยนะ <laughs> รู้จะเยอะไปไหนอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยแบทแมนมันจะมีโรงหนังหรือเปล่าตรงนี้น่าจะเป็นโรงหนังนะท่านผู้ชม น่าจะใช่นะ ใช่ป่ะ นั่นแห่โรงหนังแน่ๆเลยโรงหนังส่วนตัว ว้าวฉันชอบเหลือเกินวัยรุ่นสร้างบ้าน โอเคมีอะไรอีกปะนี่ไงเป็นจอโรงหนัง จอโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชมดูดิทีวีมันบอกจอทีวีโอ้เปิดมาเป็นเรื่องอะไรวะเนี่ย What the heck What's that ปิดไป ไม่ดู <laughs> เปลืองไฟ บ้านฉันน่าจะค่าไฟเดือนละกี่ล้านวะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันหลังใหญ่เหลือเกิน โอ้ดีนะดูหนัง วี ไอ พี โอ้โหโคตรเท่มีป๊อปคอร์นด้วยท่านผู้ชม นี่เราสามารถกินป๊อปคอร์นได้อะ กินไม่ได้ <laughs> โปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟอู้หรูหรามากท่านผู้ชมดูดิ โคตรหรูอะ ออกไปดีกว่า มาแล้วมาติดตั้งอะไรกันเถอะ อืม ด้านนั้นมีอะไรปะวะ ด้านนี้มีอะไรปะ ด้านนี้ยังมีอีกเหรอ โอเคใส่ผนังไป ติดตั้งโต๊ะติดตั้งหลอดไฟ เออมันยังไม่หมดดีกว่าโอ้โหแบบกว้างใหญ่มากท่านผู้ชมดูดิ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย กระจกเหรอ โอเค จัดไป เอาไปให้หมด ทุกอย่างเลย เอาฉันออกไปจากนี้ไม่ได้นะผู้ชมทำไงดี โอ้นี่ไงประตูโอ้โหประตูแบบใหญ่ เฮ้ยนี่วงกลมมันอะไรวะเนี่ยมันเหมือนที่จอดรถเลยเหมือนที่โชว์รถอะ ใช่ป่ะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปรอดู อันนี้เป็นงานศิลปะอะไรต่างๆ ทีวี โอ้โหตอนนี้เงินผมหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหที่จอดรถ ที่จอดรถหรูเราเราสามารถรถมาจอดบนนี้ได้เหรอ นี่ไง เราสามารถเอารถมาโชว์ได้ท่านผู้ชม เช่นผมจะเอาอะไรวะ คันนี้ก็ได้ นี่เป็นไงแล้วก็เอารถเรามาโชว์ บอกเลยที่โชว์รถโคตรแพงยี่สิบล้าน <laughs> ที่โชว์รถแพงกว่ารถอีก ผมจำได้รถพวกนี้ผมซื้อไม่กี่เอ็มหรอกใช่ป่ะแล้วก็ติดตั้งหลอดไฟ เออเป็นที่โชว์รถจริงๆวะโอ้โหโคตรเยอะเลย ผมจะมาโชว์ทุกคันได้ป่ะ โชว์ทุกอันเลย <laughs> กดโชว์ไปให้หมดเลยแล้วมีกี่คันแล้วโชว์ไป นี่เน้นเน้นโชว์ไม่เน้นขับ เน้นจอดเท่เอ้าทำไมคันนี้ผมเอามาโชว์แล้วเนี่ย เออโชว์ให้หมด นี่โคตรเท่เลย ติดตั้งหลอดไฟเป็นไงอู้ท่านผู้ชมดูดิ โคตรสวย ติดตั้งตรงนี้ไป เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ ผมยังสร้างไม่หมดเลยนะเนี่ย เยอะจัดเยอะจัด โอ้โห ยังเยอะ เยอะจริงๆภาพศิลปะจัดไป ด้านนี้หมดโอ้ยยังมีต่อด้านนู้นอีกท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหแต่โซนนี้ผมยังใส่ไม่หมดเลยเนี่ย ตื่นเต้นเหลือเกินฉันจะได้เห็นบ้านใหม่แล้วโอ้มีแต่ภาพศิลปะเต็มเลย ไม่รู้ว่าผมเป็นรักศิลปะตอนไหนนะ <laughs> เยอะจัดท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหแบบเยอะเลย จัดไป จัดไป เฮ้ยนี่เป็นที่โชว์รถอีกเหรอ สามารถโชว์รถได้จริงเหรอเนี่ย ว้าวว้าว มีอะไรด้วยเนี่ย ให้เป็นลิฟต์รถนี่หว่านะผู้ชมดูดิ อ้าว กดไปแล้วมันไปโผล่ไหนอะ แล้วเราจะเอาลิฟต์ลงไงอะ เอาลิฟต์ลงตรงนี้ป่ะ ฮะ อันนี้เปิดปิดสวิตช์นี่หว่าไม่เกี่ยวเอ้า เฮ้ย รถฉันขึ้นไปแล้วรถฉันลงไม่ได้ แนวไหนวะ <laughs> ผมก็ลืมขึ้นไปกับรถเมื่อกี้ แสดงว่าต้องไปกดที่ ที่ที่บ้านนะผู้ชม ไปกดในบ้านมันก็จะรถน่าจะลงมาได้ประมาณนั้นหรือเปล่า อันนั้นผมเดานะ โอเค จัดไป ติดตั้งหลอดไฟติดตั้งรูปงานศิลปะอะไรต่างๆ อันนี้อะไรเนี่ย Spinning Car Display มันจะเป็นที่จอดรถแล้วรถมันจะหมุนใช่ไหม ต้องซื้อเอาเก้าสิบ Robux ไม่ซื้อ <laughs> รูปศิลปะ จัดไป หมดหรือยังวะ แต่มันชี้ให้ผมสร้างเอ้า แนวไหนวะเนี่ย จะให้ผมสร้างอันนี้เหรอไม่สร้าง น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมเพนเฮาเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยังเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เอามันมันเหลือตรงไหนอะ มันเหลือตรงนี้เหรอ จะบังคับให้ผมซื้อให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยไม่ซื้อ เอานี่ไงท่านผู้ชมเรายังไม่ได้กดตรงนี้เลย อ้าวทำไมมันไม่ชี้มาตรงนี้วะ เออทั้งทั้งที่ยังไม่หมดโอ้โหมันชี้ไปใส่แต่ของเติมใช่ไหมมันชี้มันชี้ไปหาที่เดิมอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือเปล่าเก้าสิบเก้าเหรอ เหลือตรงไหนวะ อย่าชี้ไปหาแต่ของเติมดิเว้ย มันต้องเหลืออะไรสักอย่าง นี่ไงท่านผู้ชมรถผมมันจะมาโผล่ตรงเนี้ย แนวไหนวะเนี่ย มันจะมาโผล่ด้านนี้เหรอแล้วเราก็ขับขับออกไปตรงไหนวะมันขับทางไหนได้ ถ้าเราจะลงเราก็กดลงนี่เหรอ นี่รถเราก็จะลงโอ้โหโคตรเท่เลยท่านผู้ชม โอ้ไม่ฉันชอบเหลือเกิน แล้วเราเปิดประตูด้านนี้ได้ปะวะ โอ้โหทางลาดแบบ โคตรโคตรใหญ่โคตรยาว ว้าวว้าวว้าว อู้โคตรชอบเลยท่านผู้ชม ผมเหลือรถอะไรไว้ที่ยังไม่ซื้อวะ มีปะ น่าจะมีรถเกือบหมดทุกคันแล้วนะยกเว้นของ game pass ผมไม่ได้ซื้อ เพราะว่ารถที่ไม่ใช่ game pass มันก็เท่เหมือนกัน อ้าวรถพวกนี้อะไรเนี่ยซื้อได้ปะ โอ้มันหมดเขตแล้วท่านผู้ชมรถพวกนี้เสียดายมากเลยผมไม่มีว่ะ มันไม่ให้ซื้อละ limited edition ท่านผู้ชมผมรู้ละผมยังไม่สร้างอะไร ที่แรกผมจะปิดคลิปไปละผมนึกได้ <laughs> ลานฮอเว้ยด้านบนเว้ย มันเคยอัปเดตมารอบหนึ่งแล้วผมก็เคยแอบเข้ามาเล่นนะแต่ผมไม่ได้อัดไว้ ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อฮอแต่ผมไม่รู้ว่าเงินผมมันจะพอฮอหรือเปล่าตอนนี้ไม่มั่นใจ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮอมันกี่ M วะท่านผู้ชมวะ ผมว่าแล้วทำไมมันไม่ชี้ผมมาเนี่ยแสดงว่าเงินยังไม่พอเนี่ยแต่มันก็พออยู่นะเงินสองร้อยห้าสิบ M ตอนนี้ผมมีสามร้อย M เฮลิคอปเตอร์เหรอซุปเปอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้เฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่มากเลยดูดิโอ้ท่านผู้ชมฮอแบบลำใหญ่มากสองร้อยห้าสิบล้าน โอ้เอออันนี้น่าจะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเออใช่ใช่เห็นไหมครบละ โอ้โหลำแบบใหญ่ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ นี่เปลี่ยนสีได้ประมาณนั้นสีล่างจะเป็นสี game pass ว้าวว้าวโคตรเท่เลย สีกระจกสีอะไรก็เปลี่ยนได้เหรอไม่รู้ดิเปลี่ยนเป็นสีสีเขียว เน่เป็นไงโอเคนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Tropical เราสำหรับ basement ใช่ไหมด้านล่างที่เป็นห้องใต้ดินนะครับผมก็ถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวราคาสร้างก็ประมาณประมาณเจ็ดถึงแปดร้อย M นะอันนี้ผมซื้อเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เพิ่มไม่ใช่มันเลยเงินหมดเยอะเว้ยโอเคนะถ้าใครอยากลองมาสร้างก็จัดไปท่านผู้ชมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม วัยรุ่นสร้างบ้านเราก็ขอตัวลาไปก่อนโอเค